สวัสดีค่ะพึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากบริษัทเตชะพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสนะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวรถ Yamaha สองรุ่นของเราค่ะ New Yamaha N-Max Connected
และ All New YAMAHA Aerox ค่ะ
จุดเด่น New Yamaha N-Max Connected เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ แรงเร้าใจ ไฟหน้าไฟท้าย Full แอล อี ดี ระบบ Traction Control ป้องกันล้อสะบัด ดิจิตอลมิเตอร์สไตล์สปอร์ต พร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดที่แฮนด์ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop Start System ถังน้ำมันขนาดใหญ่ขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตร และช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ โช้คอัพปรับระดับได้ถึง สอง ระดับ ระบบเบรก เอ บี เอส เชื่อมต่ออัจฉริยะด้วยระบบ Y-Connect
จุดเด่นของ All New YAMAHA Aerox เรือนไมล์ดิจิตอลแบบ แอล ซี ดี ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ไฟท้าย แอล อี ดี สว่างจัดชัดเจน ที่เก็บของใหญ่ขนาด ยี่สิบห้า ลิตร ถังน้ำมันใหญ่ ห้าจุดห้า ลิตร ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ระบบเบรก เอ บี เอส ยางหลังใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ล้อแม็ก สิบสี่ นิ้ว ระบบกันสะเทือนหลังแบบซับแทง
และทั้งสองรุ่นนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่คือระบบ Y-Connect ซึ่งมีรวมทั้งหมด แปด ฟังก์ชันของการทำงาน แจ้งเตือนการติดต่อเข้ามือถือบนจอหน้าปัดรถ แจ้งเตือนการบำรุงรักษา แจ้งเตือนเครื่องยนต์เกิดปัญหา แสดงข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง แสดงมาตรวัดสมรรถนะขณะขับขี่ แสดงตำแหน่งจอดรถล่าสุด แสดงอันดับในการขับขี่ และช่องทางติดต่อยามาฮ่าค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำออปชั่นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าของเราทั้งสองรุ่นค่ะ
และวันนี้นะคะเรามีสัมภาษณ์เกี่ยวกับลูกค้าที่ใช้งานจริงด้วยค่ะค่ะ เรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับผู้ที่ใช้งานจริงนะคะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับผมบุ๊คครับผม
คุณบุ๊กออกรถรุ่นอะไรคะ
เอ่อผมออกรถรุ่น YAMAHA Aerox ไปครับผม
และคุณบุ๊กนะคะ มีความประทับใจยังไงบ้างคะ เกี่ยวกับรถรุ่นนี้
เอ่อผมคิดว่าเจ้า YAMAHA Aerox ตัวนี้นะครับมีความคล่องตัวนะครับขับขี่ได้อย่างโฉบเฉี่ยวแล้วก็ว่องไวนะครับส่วนตัว body ของตัวรถเนี่ยผมว่าดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ระบบเบรกของมันเนี่ยเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ซึ่งทำให้ผมขับขี่แล้วมั่นใจได้ครับว่า การเบรกของผมเนี่ยจะปลอดภัยแน่นอนครับผม
ลูกค้ามีความประทับใจเกี่ยวกับตัว Yamaha Y-Connect อันนี้บ้างยังไงคะ
ระบบเนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือข้อความนะครับ หรือว่าจะเป็นการจัดอันดับการลงแรงนะครับ ขี่รถประหยัดน้ำมันนะครับ ทางไกล
และคุณบุ๊กมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านบ้างไหมคะ
ผมว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบเหมือนกับผม ก็ผมก็ขอแนะนำเจ้า YAMAHA Aerox ตัวนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มาพบกับลูกค้าอีกหนึ่งท่านของเรานะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าจริงของเรานะคะ ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีน้องแอนนะคะ น้องแอนออกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าจาก Techaumporn ของเราเป็นรุ่นไหนไปคะ
Yamaha N-Max ค่ะ
ค่ะ น้องแอนรู้สึกยังไงบ้างคะ
แอนประทับใจ N-Max มาก ๆ ค่ะ เพราะดีไซน์เท่ ทรงสปอร์ต เร้าใจ ใส่ของใต้เบาะได้เยอะค่ะ
ระบบพิเศษ Y-Connect ของเราเนี่ยน้องแอนประทับใจในส่วนนี้ยังไงบ้างคะ
มันจะช่วยเตือนแอนว่าเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่แบตเตอรี่มีปัญหาอะไรไหม
ค่ะ คือระบบจะช่วยโชว์ option นี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องแอนมีอะไรจะฝากสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่สนใจใน Yamaha N-Max Connected ที่น้องแอนได้ขับขี่ของเราบ้างไหมคะ
สำหรับแอนนะคะ สายกินสายเที่ยวสายช้อปปิ้งนะคะ Yamaha N-Max ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ดีจริงๆค่ะ แอน confirm ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปนะคะสำหรับการรีวิวสัมภาษณ์ผู้ใช้รถจริงของลูกค้าทั้งสองท่านของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจในรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัท Techaumporn เซลล์แอนด์เซอร์วิสของเราทุกสาขานะคะ หรือว่าจะติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ผู้นำออโตเมติกต้องยามาฮ่า